ละครชีวิตรัก เจ้าหญิงพลัดถิ่น การะเกดไปเที่ยวฉลองก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ แล้วเธอก็ได้เจอกับกีรติที่เป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นที่เธอไป ไว้ ทำไมหน้าเหมือนเรา ตาฝาดหรือเปล่านะ เธอ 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 เอ๊ะ เดินเร็วจริงๆ เอื้อยเอื้อย คุณสีอ่ะ เรียกอยู่ในครัวน่ะ จ้ะจ้ะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฝากลูกค้าด้วยนะ เมื่อกี้นี้เหมือนจะได้ยินลูกค้าเรียกอ่ะ ไปเลย เออเออ เดี๋ยวฉันไปแทนเอง เธอรีบไปเถอะ เดี๋ยวคุณสีว่า เดี๋ยว เธออะเธอ หรือว่าเราจะตาฝาดนะ ไม่น่าจะมีใครหน้าเหมือนเราขนาดนั้น นอกจากฝาแฝด เราก็ไม่ได้มีฝาแฝดที่ไหนนี่นา การะเกดเลิกสนใจเอาไว้เพียงแค่นั้น หันมาฟินกับอาหารตรงหน้าแทน การะเกดเป็นคนอารมณ์ร้อนต่างจากกีรติน้องสาว ชอบมีเรื่องระรานกับคนเข้าไปทั่ว โอ๊ย อีพวกชั้นต่ำ ชอบโชว์ แต่งตัวโป๊วับวับแวมแวมน่าเกลียด นี่ หล่อนว่าใครยะ ก็ว่าพวกหล่อนอะไรยะ แต่งตัวตลาดล่างสิ้นดี น้อย ว่าพวกเราตลาดล่าง ดูหล่อนแต่งตัวมันก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกฉันสักเท่าไหร่หรอกนะ ทำไมจะไม่ต่าง ถึงฉันจะแต่งตัวโป๊แต่ก็ดูเกรดดี เสื้อผ้าแบรนด์เนมไม่ได้ดูแล้วตลาดล่างเหมือนพวกแก ตลาดล่างเหรอ มาพวกเราเอามันเลย แล้วการะเกดก็มีเรื่องตบตีกับเหล่าสาวๆโคโยตี้ในผับที่เธอไปเที่ยว โหยเจ็บ ฉันจะจำหน้ามันไว้ ถ้าเจอหน้าแบบนี้ที่ไหน ฉันจะตบตบตบไม่เลี้ยงเลย ใช่ ฉันก็เจ็บ เจอที่ไหนตบที่นั่น ดี เราเจอมันที่ไหน เราตบมันไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามหาสุขภาพอะไรเลย ดี ตบ เลิกงานแล้ว ไปกินข้าวแก้เครียดกันดีไหม ไปไหนดี ร้านอาหารญี่ปุ่นดีไหม ตรงใกล้ๆหน้าผับเนี่ย มีร้านอาหารญี่ปุ่น น่ากิน เงินเดือนออกเราไปกินเหอะ โอเค ไปก็ได้ สวัสดีค่ะร้านคาราเกะยินดีต้อนรับค่ะ แก นางนางตลาดสูงหน่อย ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะเจอแกเร็วขนาดนี้เนี่ย อะไรคะคุณพูดอะไรดิฉันไม่รู้เรื่อง ยังจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกแกด่าฉันว่าตลาดล่างแล้วแกก็ตบฉันพวกฉันเนี่ยสองคนหน้าแหกไปหมดเลย ไม่นะคะฉันไม่เคยรู้จักคุณ แต่เธอ ดูมันทำสิเมื่อคืนยังอวดเก่งอยู่เลยตอนนี้ทำเป็นกลัวแกล้งทำเป็นจำเราไม่ได้ อย่าเสียเวลาเลยลุยเลยดีกว่าดีลุยมัน แล้วสองสาวก็รุมตบตีเอื้อยจนสะบักสะบอม โดยที่เอื้อยไม่เข้าใจเลยว่าอยู่ๆพวกนั้นมาตบเธอทำไม โอ๊ยเจ็บมากเลยอะเปิ้ล แกไปมีเรื่องกับใครเขาหรือเปล่าฮะเอื้อยดูสิมันตบกาจนหน้าแหกแบบเนี้ย ฉันไม่เคยมีเรื่องกับใครแกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบมีเรื่อง แปลกนะ พอมันเจอหน้าแกมันก็ปรี่เข้ามาไม่ฟังหน้าฟังหลังอะไรเลยอ่ะ นั่นสิแถมยังเรียกฉันว่าอีนางไฮโซฉันเนี่ยนะไฮโซถ้าฉันไฮโซก็คงไม่ต้องมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบนี้หรอก หรือว่ามันจะจำคนผิดวะแก จำผิดแล้วก็มาตบแกอย่างเงี้ย ฉันก็ว่างั้นแหละคงจำคนผิดเพราะฉันไม่เคยมีเรื่องกับใคร ช่างเถอะถือว่าฟาดเคราะห์แต่ฉันว่าแกไปหัดพวกวิชาการต่อสู้ซะบ้างก็ดีเหมือนกันนะดูสิโดนเขาตบสู้ไม่ได้สักนิด ฉันก็ว่าจะไปเรียนชกมวยเผื่อโดนตบอีกจะได้สู้เขาได้บ้าง โอ้ดีดูสีหน้าเละแบบนี้ไม่มีปัญญาจะสู้อะไรเขาเลยแกเนี่ย แล้วหญิงสาวก็ไปหัดชกมวย แม้จะเพิ่งหัดเรียนการต่อสู้ แต่ฝีมือดีนิพิษที่บังเอิญมาหาเพื่อนที่เป็นเจ้าของยิมที่นี่เห็นเข้าก็มองเพลิน โอ้โหฝีมือดีมากเลยอะ ไงวะชอบเหรอคุยให้เอาไหมคนนี้เพิ่งมาวันนี้วันแรก บ้าฉันจะไปเมืองนอกอยู่แล้วฉันจะไปจีบใครทำไม อีกอย่าง ฉันจะไปชอบเขาได้ยังไงเห็นแค่ข้างหลัง แค่เห็นข้างหลังก็รู้แล้วเว้ยว่าสวยแต่จะว่าไปดูจากข้างหลังเนี่ยเผลอๆฉันนึกว่าจะเป็นน้องเกดนะ คล้ายเกดเหรอ จริงด้วยนะฉันก็เคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายเกดมากเลยหรือจะเป็นคนนั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้ชัดๆอ้าว หายไปไหนแล้ววะ นั่นสิ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ไปเข้าห้องน้ำมั้งแก ยืนรอแถวนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมา ชายหนุ่มรู้สึกเสียดายที่ตัวเองต้องบินไปต่างประเทศแล้วทำให้ไม่ได้สืบเรื่องนี้ต่อ เขาบินไปต่างประเทศพร้อมๆกับการะเกดหญิงสาวมีความสุขมากแต่เขากลับไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลย นี่พีท อยู่หล่อมาก เดทกับฉันนะ ถ้าอยู่เดทกับฉันอยากได้อะไรไอให้หมดเลย ไอไม่ว่างหรอก ไอต้องเรียนหนัก ไออ่านหนังสือดึก อะไรกัน แบ่งเวลามานิดหน่อยไม่ได้เลยหรอ นี่ไออุตส่าห์ไปหัดภาษาไทยมาเพื่อที่จะได้คุยกับยูรู้เรื่องนะ นี่นางหน้าด้าน อยู่ๆมาชวนแฟนคนอื่น มาเดทได้ยังไงฮะ แกเป็นใครไม่ยุ่งอะไรด้วย คนเขาจะหามเอาคานเข้ามาสอด ตาย ไปหัดกระทั่งสุภาษิตไทย เขาไม่ได้ชอบแกหรอก อีหัวทอง แกเป็นใครฮะ มาว่าฉันเป็นอีหัวทอง ฉันเป็นเมียพี่นิพิษ โอ๊ย มีเมียแล้วก็ไม่บอก อารมณ์เสีย บอกอยู่นี่ไง ถ้าไม่อยากโดนตบ ไปเลยนะ อีหัวทอง ไปก็ได้ยะ ไม่เห็นอยากจะได้เลย เกด ทำไมต้องบอกคนอื่นๆว่าเป็นเมียพี่ พี่ไม่ชอบนะ ไม่ใช่ตอนนี้ อีกหน่อยก็ได้เป็นค่ะ เฮ้ย ตามใจเกดเถอะ แต่วันหนึ่งถ้าพี่มีคนที่พี่ชอบ เกดจะมาว่าพี่ทีหลังนะ เกดไม่ว่าอะไรพี่หรอกค่ะ เพราะพี่ไม่มีวันที่จะชอบใคร นอกจากเกดจำเอาไว้นะคะ เกดไม่ยอมให้พี่ชอบใคร นอกจากเกด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เจ้าหญิงกาลเกตนี่เอาแต่ใจมากเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงค่ะ